สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปหลังเลขรัฐบาลออกครับ รัฐบาลงวดที่1กันยาครับ เลขก็ออกไป506356 2ตัวล่างออก31มีใครโชคดีมั่งครับ เดี๋ยวมาดูสูตรที่ผมได้ลงไปมั่งครับ ก็จะมาเริ่มจากหลัก10ล่างครับ งวดนี้หลัก10ล่างเขามาแล้วครับ นี่ครับ ให้903แล้วเลขก็ออกไปที่31ถือว่าเลข3มาหลัก10ถือว่างวดนี้ใช้ได้ครับสำหรับหลัก10ล่างเขากลับมาเข้าอีกแล้วครับ สำหรับหลัก10ล่าง แล้วมาดูสูตร 2ตัวล่างใหม่รัฐบาลอีกสูตรหนึ่งครับนี่เป็นสูตรใหม่เลยครับ สูตรนี้นี่มาเต็มๆนะครับทั้งบนทั้งล่างครับ ผมลงงวดแรกนะครับสำหรับสูตรนี้เพราะว่าทำย้อนหลังไป3งวดอันนี้งวดที่4เข้าเต็มๆครับมาข้างบนตรงนี้5 6 1ก็อยู่หลักหน่วยเนี่ยครับมา5 6ส่วนชุดถุงเท้ารองเท้ามาทั้งล่างทั้งบนครับ บนออก3 5 6ล่างออก3 1โอ้โหสูตรนี้ผมว่าสูตรนี้นี่สุดยอดครับสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวสูตรนี้จะคำนวณให้ก่อนครับ สูตรนี้จะคำนวณให้สำหรับสูตรเลขล่างสูตรนี้ผมถือว่ามาล่างจริงๆครับเนี่ยครับย้อนไปดู3งวดข้างหลังเนี่ยอันนี้26ก็มี26แล้วก็มี24 3 2 4 3ตัวบนอันนี้8 5 2 5 0ก็มา85แต่ว่าไม่มี2แต่มี50ก็คือมาล่างอยู่แล้วครับแต่บังเอิญงวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างครับเต็มๆครับสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวคำนวณให้ครับสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวจะคำนวณให้เป็นสูตรแรกเลยแล้วมาดูเลขล่างอีกสูตรหนึ่งครับสำหรับสูตรดั้งเดิมของเราก็คือสูตรนี้งวดนี้ก็ไม่เข้าครับก็มาแค่เลข6ตัวเดียวตรงนี้มาเลข6ถือว่าไม่มาล่างครับฝั่งนี้ก็มา3กับ7ส่วนฝั่งนี้ที่ผมทำขึ้นมาให้ใหม่ผมจะเน้นหลัก10ครับเห็นไหมครับผมจะบอกว่ามีหลัก10มีตัวไหนมั่งฝั่งเนี่ยครับฝั่งสูตรที่2ฝั่งนี้ผมจะเน้น10ล่างงวดนี้10ล่างผมเน้นที่3กับ7ก็เลขก็ออกไปที่31เสียดายครับให้32เลขออก3อะไรครับ3 5 6 2ตัวล่างออก31เสียดายครับ4ชุดให้32 30ไม่มี31เสียดายครับสูตรนี้แต่สูตรใหม่ปังก็ปังที่สุดครับสูตรใหม่ มาดูสูตรนี้ครับสูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งก็ นี่ครับชุดวินเข้า3ตัวบนครับ3 5 6อันนี้ผมก็ลง ตอนคลิปสรุปไปเหมือนกันบางท่านก็ถามมาบอกไม่เห็น ไปดู คลิปที่ว่าสรุปรัฐบาลครับ นี่ครับ ชุดวินผมจะเขียนไว้ว่าชุดวินก็มา3 5 6ให้3วิ่ง3กับ4ก็3มาครับ เพราะเลขออก3 5 6มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบล่างครับ ปกติเขาจะมาหลักสิบครับแต่งวดนี้เขามาหลักสิบครับแต่ว่ามาหลักสิบล่างไม่มาข้างบน แล้วก็มาหลักร้อย ออก3 5 6ครับ สำหรับสูตรเลขวิ่งนี้ก็มาเลข3ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับสูตรนี้ เดี๋ยวมาดูสูตรอื่นครับ สูตรนี้คือสูตรสถิติ สูตรสถิติ งวดนี้ก็ เลขที่เราเอามาคำนวณกลับมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับเนี่ยเลขแถวข้างบนเนี่ย เขามาอยู่ข้างบนหมดเลยครับที่เราร้อยมาลัยกันลงมาที่เราบวกกันเสร็จแล้ว ร้อยมาลัยกันลงมาครับเลขมาอยู่ฝั่งนี้หมด แล้วก็3มา6มาแต่ว่าไม่มีคู่ครับ ตรงนี้ก็มาแค่5ตัวเดียวตรงนี้ก็มา1สูตรสถิติที่ให้จับคู่ครับสองฝั่งนี้งวดนี้ก็ไม่เข้าครับ ก็หลุดไป ต่อไปครับก็จะเป็นสูตรนี้ สูตรที่งวดที่ผ่านมาผมให้เลข7งวดนี้ ก็ยังได้เลข7อีก7ไม่มา8ไม่มาครับเข้ามาออกตรงนี้อีกแล้วเลขฝั่งนี้ เลขที่เราบวกกันลงมา ไปอยู่เลข6ตัวข้างบนนะครับ3 5 6แล้วก็มี1ก็คือ3 1ก็ถือว่ามาครบเลยครับ เนี่ยเข้ามาออกฝั่งนี้อีกแล้วเลขที่เราจับมาให้ไม่มา3 5 6 3 1สูตรพวกนี้ที่หลังเราต้องดูฝั่งนี้แล้วครับเพราะว่าเลขฝั่งนี้เข้ามาครับนี่ครับ3ตัวตรงนี้3 5 6ตรงๆเลยครับ สูตรนี้ก็คำนวณต่อครับ แล้วก็สูตรนี้ สูตรร้อยมาลัยสูตรนี้ได้8กับ6 8ไม่มาครับแต่ว่ามาเลข6เลขออกไปที่5 6งวดที่ผ่านมาออก6 5ก็ถือว่ามา ข้างบน แต่ว่ามาตัวข้างล่างครับเลข8ไม่มา เลขออกไปที่3 5 6 2ตัวล่างออก3 1ก็มาเลข6ครับสำหรับเลขวิ่ง นี่ครับเป็นสูตรเลขวิ่งสำหรับสูตรนี้ ก็คำนวณต่อครับ ส่วนสูตรนี้นี่ให้110หน่วยนี้ไม่มาครับ ไม่มาครับสูตรนี้ถือว่าหลุดเราก็ไม่ต้องคำนวณ สูตรนี้ก็110ก็ไม่มาครับ110หน่วยไม่มา ถ้าสูตรไหนหลุดเราก็ไม่ต้องคำนวณครับแต่ว่าเขามาออกเลขฝั่งนี้ครับ มาออกเลขฝั่งนี้ฝั่งที่เรา บวกกันแล้วเอามาคำนวณแบบนี้ครับ ส่วน M6 ก็ หลุดเหมือนกันครับ มาได้แค่เลข6เลข3นี่ครับมีแต่เลข3กับเลข6เสียดายครับเพราะเลขออกไปที่3 5 6ได้กับ3กับ6ของตัวล่างออก3 1ตรงนี้ก็ไม่มี1ครับมี2กับ0ก็เลขก็มาออกฝั่งนี้แล้วครับ3 1งวดที่ผ่านมาออกอะไรครับ6 5 5 6ออกตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มา ก็มาอยู่ฝั่งนี้อีกแล้วครับ3 1ก็ถือว่าหลุดครับ M6 เดี๋ยวหาตัวใหม่ครับ ชุด3ตัวสูตรใหม่สูตรนี้ก็ไม่เข้าครับ ก็ถือว่าหลุดไป เราก็ไม่ต้องคำนวณครับเราจะคำนวณตัวที่เข้าก็พอ ส่วนรัฐบาลชุดวินนี่ก็เข้าเหมือนกันครับนี่ครับ รัฐบาลชุดวินครับ เข้าไปที่3 5 3 5 6เหมือนกัน ก็ถือว่าเข้า3 5 6ครับ ก็ถือว่ามาบนอยู่สำหรับชุดวิน แล้วก็สูตรนี้ครับ สูตรนี้นี่ก็มาทั้ง1ทั้ง3ครับงวดนี้สำหรับ ชุดเด่น บวกรองครับรัฐบาลที่ผมคัดออกมาตัวเด่นมากที่สุด ก็1ออกไปที่อะไรครับ3 1 3ก็มาอยู่ตรงนี้ ก็เด่นมากที่สุดก็คือ8 8 5 6 0เด่นรอง7กับ2ก็เท่ากับว่ามา5 6ครับ นี่ครับ เลขมา5 6 ส่วนเลข3ตัวนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่31ตรงนี้ก็มีเลขคู่ก็คือ31เลย นี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับสูตรนี้ก็ เดี๋ยวตามกันต่อครับสำหรับชุดสรุปก็ไม่เข้าครับ ให้ชุดสรุปแต่ไม่เข้า ให้32ออก31ครับแต่ล่างผมให้รูด3ก็มา3ครับเดี๋ยวคำนวณให้ใหม่ครับสำหรับ สูตรแต่ละสูตรสูตรไหนเข้าก็คำนวณต่อครับสูตรไหนไม่เข้าหลุดไปก็ไม่ต้องคำนวณครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ